ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาไปหาเงินเข้ากับบัญชีของ ทรูมันนี่ Wallet นะทุกคนอ่า อ่าจะใช้ได้แค่ของ True เท่านั้นนะทุกคนอ่าเป็นแอปของ Wallet เนาะอ่า One Call หรือ ดี แท็ก ไม่สามารถเล่นได้นะทุกคนเพราะเป็นแอปของ True เนาะอ่าประมาณนี้เลย True นะทุกคนอ่ามีกิจกรรมนะทุกคนแจก True Money Wallet ฟรีนะทุกคนอ่าด้านล่างนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปทำละกันเนาะมันเป็นการทำแบบสอบถามนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนะทุกคนให้ทุกคนนะทุกคน เลื่อนลงมาหนึ่งที่นะทุกคนอ่าเลื่อนลงมา จะเจอคำว่าอ่าตรงนี้ Partner จ่ายด้วย True Money Wallet นะทุกคนอ่าตรงนี้อ่าแล้วก็ให้เลื่อนไปให้สุดนะทุกคนนี่นี่ มันจะมีคำนี้อยู่นะทุกคนซื้อแจ็คเก็ตนะทุกคนเกมเมอร์นะทุกคนให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปหนึ่งที่นะทุกคนอ่าแล้วก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะทุกคน อ่าพอเปิดเข้ามานะทุกคนมันจะเจอในหน้านี้เนาะอ่าก็ให้เราทุกคนมาตรงนี้เนาะอ่าตรงด้านล่างทุกคนเลื่อนให้สุดเลยนะทุกคนเลื่อนให้สุดอ่า จะเจอคำว่า ตอบได้เงินนะคนตรงนี้อ่าตรงนี้เลยนะคนเราก็ให้คลิกเข้าไปหนึ่งทีเนาะอ่า นี่นะทุกคนของผมมีสิบบาทนะทุกคนตรงนี้ มีข้อแรกกับข้อสองเนาะอย่างละห้าบาทถึงเราจะตอบไม่ถูกนะทุกคนก็ได้เงินเหมือนเดิมเนาะสำหรับการตอบคำถามตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นแล้วกันเนาะอ่าเลือกมาหนึ่งคำถามนะทุกคนประมาณนี้เลย ผมเลือกอันที่สองแล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็กดรับสิทธิ์ไปนะทุกคนอ่ากดรับสิทธิ์ขออภัยนะทุกคนตรงนี้อ่าไม่สามารถเล่นได้ก็ตกลงนะทุกคนแล้วก็กดกลับ ไปทำตัวแรกก่อนนะทุกคนตัวนี้เล่นไม่ได้นะทุกคน อ่าเราจะไปข้อแรกแล้วกันนะทุกคนแล้วก็กดไปที่ข้อแรก อ่าแล้วก็กดรับสิทธิ์เหมือนเดิม แล้วก็รอแป๊บนึงนะทุกคน อ่าถ้าขึ้นอย่างนี้คือได้นะทุกคน แล้วก็ เขาถามมาว่าคุณนะคน หรือคนในครอบครัวนะทุกคน หรือเพื่อนสนิทของคุณทำงานองค์กร ต่างๆต่อไปนี้หรือไม่นะทุกคนอ่ะ โอเคผมจะ สุ่มตอบแล้วกันนะทุกคนอ่ะผมจะสุ่มตอบแล้วกันอ่ะประมาณนี้เลย อ่าผมตอบ อ่าบริษัทจำกัด โอ้โหอย่างนี้เลยนะทุกคนตอบมั่วเลยนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ให้กดผัดไปได้เลยนะทุกคนโอเค อ่าแล้วก็กดผัดไปอีกหนึ่งที่นะทุกคนอ่าตรงนี้ เรากดผัดไปได้เลยเนาะ อ่าโอเคเนื่องจาก ไม่ผ่านนะทุกคนการคัดเลือกแต่ว่า เงินก็เข้าเหมือนเดิมทุกคนถึงเราตอบเราไม่ได้ห้าบาทนะทุกคนอ่าตรงนี้เงินเข้าแล้วนะทุกคนนี่นะทุกคนหนึ่งบาทนะทุกคน เราตอบผิดก็ช่างนะทุกคนแต่ว่าได้เงิน True Money Wallet เหมือนเดิมนะทุกคนเอาประมาณนี้ลองเอาไปทำก็ได้ลองเอาไปทำก็ได้นะทุกคนไม่เสียหายอะไรเนาะเป็น แบบสอบถามจาก ทรูมันนี่ Wallet เนาะเขาเอามาให้เล่นนะทุกคนประมาณนี้เลย ก็มาเอาเงินฟรีกันนะทุกคนสำหรับใครที่มีอ่าแอปของ ทรูมันนี่ Wallet เนาะประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะทุกคนอ่าของผมมันมีตอบได้แค่ข้อเดียวนะทุกคนอ่าเสียดายมากอีกข้อหนึ่งตอบไม่ได้เนาะอ่าประมาณนี้เลยลองไปทำกันดูนะทุกคนได้เงินจริงแน่นอนนะทุกคนสำหรับแอปของ ทรูมันนี่ Wallet เนาะอ่าผมก็มาบอกได้แค่นี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน see you.